ตรัสไว้กับพระอานนท์ ให้เราตั้งใจทำงาน จิตเคลื่อนออกมาปุ๊บดึงกลับมาปัจจุบันเคลื่อนปั๊บดึงกลับปัจจุบัน นะ นี่หลักการภาวนาที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นทำเท่านี้ นี่คือปาฏิหาริย์แล้ว คนที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ เดินทะลุภูเขากำแพงดุดไปในอากาศว่างๆดำลงในดินได้เหมือนดำลงในน้ำลอยไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งสมาธิคู่บัลลังก์ แสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลก พวกนี้เป็นปาฏิหาริย์ของปุถุชน ตายแล้วไม่พ้นนรก อาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตของผู้อื่น ก็เป็นของปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรก ขณะที่ตายไม่สามารถใช้ปาฏิหาริย์ตัวนี้ ไปช่วยแก้ไขอะไรได้ ไม่สามารถ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับเกวัตตะว่า เกวัตตะ เรารู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชัง ต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง มันทำให้คนเนี่ยเบี่ยงเบนออกจากอริยสัจสี่ ไปสนใจในเรื่องของปุถุชน มันเป็นอุตริมนุสธรรมเหมือนกันเป็น ธรรมที่เป็นคุณวิเศษของมนุษย์ แต่มันยังเป็นคุณวิเศษที่อยู่ภายใต้ สังสารวัฏ ไม่พ้นอบาย ดังนั้นสำคัญที่สุดคือทำตัวให้พ้นนรกให้ได้ นะเพราะยังไง 99.99% เนี่ยมนุษย์ทั่วโลกธาตุตายไปแล้วลงข้างล่างแน่นอน เราต้องทำตัวเราให้เป็นเศษดินปลายเล็บให้ได้ ก่อนจะตาย ซึ่งทุกคนมีโอกาส อย่างน้อย เรา เกิดมาในยุคนี้เนี่ยอาตมาเชื่อว่าโชคดีที่เรามาเจอภัคคุณสูตร ภัคคุณสูตรทำให้เราโฟกัส จี้ลงไปที่ช่วงมรณกาเลซึ่งพระเจ้าทรงยืนยันในช่วง มรณกาเล ซึ่งมรณกาเลเนี่ยพระองค์แบ่งเป็นสองขยักนะ คือกายแตกกับชีวิตแตก เมื่อกายแตกเนี่ยหมอบอกตายแล้วเนี่ย ชีวิตยังไม่แตกทีเดียวนะ ช่วงนี้ก็เปิดฟังได้ตลอดเปิดฟังได้เรื่อยๆ ปัญหาของการอยู่โรงพยาบาลก็คือ โยมจะถูกรบกวนโดยพวกเจ้าหน้าที่ ทำให้ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ใคร่ครวญทำได้นานพอ นะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าขออยู่นิ่งๆสัก 4-5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงหรือคืนหนึ่งไปเลย เพราะตามกฎหมายก็24 ชั่วโมงให้24 ชั่วโมงอยู่แล้วในการจะไปแจ้งตาย ไม่การบรรลุเป็นอรหันต์แล้วแม้100 ปีไม่มีความต่างกัน ได้เท่ากัน นะ ถ้าเขาบรรลุธรรมในช่วงนี้ ดังนั้นใครมีญาติสาโลหิตก่อนสิ้นชีวิต ขอให้เขาได้ฟังพุทธวจนะ คำที่ออกจากปากตถาคต ถ้าโยมไม่มี MP3 วิทยุน้อยให้ฟังอ่านพระสูตรเลยเปิดหนังสืออ่านพระสูตรเลยอ่านให้เขาฟังพระสูตรไหนก็ได้พระองค์ไม่จำกัดขอให้เป็นคำของพระองค์ ดีที่สุดอ่านตัวนี้ปฏิจจสมุปบาท เพราะเท่าที่เราเก็บข้อมูลมา ผิวผ่องที่สุดพวกฟังปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจสี่นั่นเอง บทธรรมที่พระพุทธเจ้าเราทรงตรัสรู้ นั้นเป็นบทธรรมที่สำคัญ และพระองค์บอกเลยว่าถ้าจะสรรเสริญตถาคต ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงให้สรรเสริญว่าตถาคตรู้เรื่องของปฏิจจสมุปบาท ธรรมมันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ตาย อาศัยอะไรมีขึ้นมา ตายอาศัยชาติคือเกิด เพราะมีชาติจึงมีชราและมรณะ ดังนั้นถ้าเราดับชาติชรามรณะจะไม่มี แล้วชาติอาศัยอะไรเกิดขึ้นอาศัยภพ และภพคืออะไรคือที่ตั้งวิญญาณ อารมณ์ที่เราไปรับรู้ นั่นเองวิญญาณไปตั้ง ดังนั้นถ้าเรารับรู้ปั๊บเราปัดเลยละนันทิเอาออกอยู่กับลมหายใจไว้ ภพจะดับ ชาติจะดับ นี่เป็นการดับภพดับชาติซึ่งจะนำมาซึ่งการดับของชรามรณะ เรียกว่าชรามรณะนั้นนิรุชติคืออันตรธาน สูญสลายดับสิ้น นะ ดังนั้นวิธีง่ายๆที่พระองค์แนะนำก็คือละนันทิ ละนันทิไปเรื่อยๆนะเกิดความคิดขึ้นมาเกิดความรู้สึกสุขทุกข์ขึ้นมาทิ้งหมด อยู่อุเบกขาไว้ อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าเราทำงานให้อยู่กับปัจจุบัน ขับรถรู้ว่าขับรถเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งเขียนหนังสือรู้เขียนหนังสือ พระองค์เรียกอย่างว่าสติอธิษฐานการงาน เป็นอนุสติฐานที่6ตรัสไว้กับพระอานนท์ ให้เราตั้งใจทำงาน จิตเคลื่อนออกมาปุ๊บดึงกลับมาปัจจุบันเคลื่อนปั๊บดึงกลับปัจจุบัน นะ นี่หลักการภาวนาที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นทำเท่านี้ นี่คือมีคุณธรรมมีศีลธรรมเนี่ย มันเป็นปณิธานเป็นความตั้งใจของผู้นำประเทศมาในทุกๆยุคอยู่แล้ว นะ ดังนั้นถ้าเราจะช่วยกันสืบสานปณิธานเนี่ยเราก็แค่ว่า 1น้อมนำมาใช้กับตัวเอง 2ญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักเราก็บอกต่อ 3ถ้าเราสามารถ มีหน้าที่ทำได้เผยแผ่ให้กับ คนในองค์กรของเรา นะคนในปกครองของเรา เราก็ กระทำได้ ซึ่งคนที่กระทำอย่างเนี้ย พระองค์จะเรียกว่าเป็นรัตนะห้า นะแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือใครบ้าง 1พระพุทธเจ้า 2คนที่ ประกาศคำตถาคต คือคนที่แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว เป็นรัตนะห้า 3คนที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม4คนที่รู้แจ้งในคำของตถาคต5คนที่มีความกตัญญู กตเวทิตา คนกตัญญูกตเวทีจัดเป็นรัตนะห้า และบุคคลที่หาได้ยากในโลกอีก3พวก1พระพุทธเจ้า 2ผู้ที่ประกาศคำตถาคต 3คนที่กตัญญูกตเวที3บุคคลนี้หาได้ยากในโลก ดังนั้นถ้าโยมช่วย การเผยแผ่คำพระศาสดา โยมก็จะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกและเป็นรัตนห้า อานิสงส์ได้อะไร ขณะที่โยมเผยแผ่คำตถาคตเนี่ยโยมกำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมาถูกต้องไหม การกระทำอย่างนี้พระองค์บอกว่าบุคคลนั้นจะได้รับ บุญ นะ ได้รับบุญอันเลิศ พระอานนท์ก็ถามว่าบุญกุศลอันเลิศนั้นคืออะไรพระองค์บอกว่า เขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป และจะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ นี่คืออานิสงส์ที่พวกเราจะได้รับ ตามที่พระองค์ตรัสไว้ใน พระสูตรเรื่องของวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการ เหตุแห่งสังฆสามัคคีหรือเหตุแห่งสงฆ์แตกแยก สงฆ์จะแตกแยกถ้าไม่ใช้คำตถาคต สงฆ์จะสามัคคีถ้าใช้คำตถาคต มีพระสูตรบอกหมดแล้ว